วันนี้คนโก้เขาไปถ่ายรายการทุกคน ไปถ่ายรายการ Today กับคุณต่อยค่ะ รอดูว่าจะเป็นยังไง แล้วบุ๋มเชื่อว่า พิธีกรเขาสัมภาษณ์เนาะมันเป็นการสัมภาษณ์เนาะบุ๋มเชื่อว่า เขาต้องถามต้นกำเนิดของนุกคือน้องดังหรือมีชื่อเสียงได้ยังไงแน่นอน มันต้องมีปาย เพราะเขา ดังมาด้วยกัน แล้วบุ๋มเชื่อว่า ไม่แน่นะเขาอาจจะเชิญปายมาแล้วก็คู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ย เนาะบุ๋มว่ายังไงก็ต้องมีปาย มีชื่อปายอยู่ในนั้น ยังไงก็ต้องมีแน่นอน บุ๋มว่ายังไงก็ต้องมีแล้วแบบ รอให้กำลังใจ บุ๋มว่ายังไงปายก็ต้องไปด้วย งานเนี้ยปายก็ไปด้วย ไปแน่นอนไปทุกงานแหละ ไม่ว่าจะนุกไปไหนปายก็ไปด้วย ไม่ว่าจะปายไปไหนนุกก็ไปด้วย เพราะว่าเขาดังคู่กันแยกออกจากกันยากมากแม้แต่ชื่อคุณยังแยกออกจากกันไม่ได้เลย เอาจริงเวลาเขาไปไหนมาไหน หรือโดนสัมภาษณ์อะไรขึ้นมา มันต้องมีติดไปอ่ะ เอาสิขนาดตัวไม่ไปชื่อยังไปอ่ะ รอให้กำลังใจน้องกันทุกคนเนาะ รอดูว่าจะเป็นยังไง ปายต้องไปด้วย100 ล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ งานนี้ ชื่อไปอ่ะ
หลังให้ด้วย เข้ามาเลยเข้ามาเลยเข้ามาเลย
เอาพร้อมมาเดี๋ยวนั้นแบกตรงนี้ให้หน่อยนะครับบังไว้ก่อนบังไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยแบก
แหวกกล้องแหวกกล้องแหวกกล้อง
ไม่เป็นไรแล้วก็แหวกไปเอง ดีไหม
ดี
อย่างนี้ชิดไปไหมเนี่ย ชิดไปไหม ไม่เป็นไร
ทุกคนของเงียบก่อนนะครับขอเหลือเสียงพิธีกรกับเสียงนุกก่อนนะครับ
มาเอ้ยข้างในเสียงได้หรือเปล่า
เสียงได้ครับ
ผมกระนุกได้นะ
ได้ครับ พร้อมนะครับ 5 4 3 2
เดี๋ยวเทคก่อนเอาใหม่อีกทีครับ5 4 3 2ได้ยินสองไหมช่วยเฮกรี๊ดเลยได้ไหม แล้วเดี๋ยวเขาไปกรี๊ดข้างในอีกทีช่วยได้ไหมได้โอเคนะเอาไปอีกที ช่วยกันนะ เฮ้ยเราจะทำให้เขาดังได้ก็ต้องอย่างนี้นะเพราะคนทั่วๆไปเรารู้จักคนนอกไม่รู้จักเขาเว้ยเราต้องทำให้ทั้งประเทศได้โอเค
4 3 2
นี่คือรายการ Today Show และนี่คือช่วงทอล์กโชว์ ทำไมมันดังขนาดนี้เลยทำไมเป็นอย่างนี้เพราะว่าวันนี้ดังที่สุดแล้วฮะโด่งดังที่สุดจริง ๆ แล้วครับนุกธนดลมาอยู่กับผมในรายการนะ แล้วเขาไปไหนก็ตามนะไม่เคยไปคนเดียวนะ
ครับ
แทบจะไม่เคยไปคนเดียวเลยนะนุกเพราะว่าที่แน่ๆเลยนะอย่างน้อยแฟนคลับมาเต็มแล้วแล้วยังมีรถคันนี้รถคันนี้เป็นรถของนุกหรือเปล่าเนี่ย
ครับผม อันนี้เป็นรถที่พี่ FC เขาสั่งให้ครับเป็น
เออ
food truck ใช่ไหมฮะ
เป็น food truck
เป็น food truck ใช่ครับ
ไปไหนไปด้วยตลอดน่ารักมากท่านผู้ชมแล้วก็จะกินจะดื่มจะอะไรนี่ ได้ตลอด
ได้ตลอดนะฮะ
เลี้ยงดูปูเสือ
เดี๋ยวเขามาคิดกันทีหลัง
<laughs> ไม่ใช่เขาไม่ได้คิดเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะคุยกับเขาครับในทุกๆเรื่องพวกเราอยากจะรู้เรื่องอะไรบ้างเดี๋ยวจะได้รู้และท่านที่ยังไม่รู้จักเขารู้จักมาเลยครับนี่คือโด่งดังสุดๆของยุคนี้นุกธนดลมาเข้าสู่เลยมาครับผม
Go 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 go.